ด่วนจุดเสี่ยงตายกลางหนองจาน พบทุ่นระเบิดปริศนา แต่ที่ชวนสงสัยยิ่งกว่า คือทำไมที่ดินตรงนี้ถึงยังรังวัดไม่ได้ ความล่าช้าหรือมีอะไรอยู่เบื้องหลัง เจาะประเด็นเดือดมีคำตอบ เคยจินตนาการกันไหมครับ ว่าการรังวัดที่ดิน งานที่หลายคนมองว่าเป็นแค่เรื่องของเอกสาร แผนที่และการปักหมุดเขตแดน จะสามารถกลายเป็นการผจญภัยที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกได้ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปยังพื้นที่หนึ่ง ที่ชื่อว่าหนองจาน บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ซึ่งที่ดินเพียงแปลงเดียวกำลังรอการรังวัด แต่กลับกลายเป็นพิกัดอันตราย ที่เต็มไปด้วยปริศนาและความหวาดกลัวที่จับต้องไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นขึ้น เมื่อทีมเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินครับ ต้องเข้าไปสำรวจที่ดินแปลงหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับหลักเขตแดนที่ สี่สิบเจ็ด ในตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามกิจวัตรประจำวัน เป็นงานที่พวกเขาทำกันอยู่เป็นปกติ แต่แล้วในขณะที่กำลังจะเริ่มดำเนินการ สัญญาณเตือนที่ไม่มีใครอยากได้ยินก็ดังขึ้นมา ทีมงานตรวจพบหลักฐานที่น่าตกใจว่า ใต้ผืนดินที่พวกเขากำลังจะเหยียบย่ำเข้าไปรังวัดนั้น มันยังคงมีทุ่นระเบิดจำนวนหนึ่งตกค้างอยู่ คุณลองจินตนาการตามนะครับ ความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ในวินาทีนั้น จากภารกิจปกติที่ทำกันมานับครั้งไม่ถ้วน กลับต้องแปลเปลี่ยนเป็นสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในพริบตาเดียว ภารกิจทุกอย่างต้องหยุดชะงักลงทันที ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่าน กับเสียงหัวใจของเจ้าหน้าที่ที่เต้นระรัว นี่ไม่ใช่แค่การเจออุปสรรคในการทำงาน แต่มันคือการเผชิญหน้ากับมรดกเลือกจากหน้าประวัติศาสตร์ เป็นฝันร้ายจากสงคราม แต่มรดกจากสงครามมันไม่ได้หายไปง่ายๆครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมผืนดินแถบนี้ถึงอันตรายขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปในยุค แปดสิบ ช่วงเวลาที่ไฟสงครามกลางเมืองกัมพูชายังลุกโชน แนวชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนั้น ไม่ใช่เส้นแบ่งเขตแดนที่สงบสุขเหมือนทุกวันนี้ แต่มันคือสมรภูมิ เป็นแนวปะทะที่เต็มไปด้วยค่ายผู้อพยพ และฐานที่มั่นของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลกัมพูชาในขณะนั้น และนั่นคือที่มาของแผน เค ห้า หรือที่รู้จักกันในชื่อกำแพงไม้ไผ่ มันคือโครงการขนาดยักษ์ของรัฐบาลกัมพูชาที่ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนาม ที่ต้องการจะผนึกแนวชายแดนยาวกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ให้สิ้นซาก ด้วยการวางทุ่นระเบิด สร้างคูน้ำและรั้วลวดหนาม ทุ่นระเบิดนับล้านล้านลูกถูกฝังลงไปโดยไม่มีแผนที่ ไม่มีการบันทึกพิกัดที่แน่ชัด เป้าหมายของมันคือหยุดการเคลื่อนไหวของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ มันได้เปลี่ยนพื้นที่ชายแดนอันกว้างใหญ่ ให้กลายเป็นทุ่งสังหารที่ยังคงทำงานของมันอยู่จนถึงทุกวันนี้ นี่แหละครับ คือปีศาจจากอดีตที่ทีมรังวัดของเราต้องเผชิญหน้าโดยไม่รู้ตัว ครามในอดีตที่ยังคงฝังตัวอยู่ใต้พื้นดิน รอวันที่จะทำงานของมัน โดยไม่เลือกว่าเหยื่อจะเป็นใคร ดังนั้นปฏิบัติการรังวัดในวันนั้นจึงต้องยุติลงทันทีเพื่อความปลอดภัยของทุกชีวิต แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะความอันตรายที่หนองจานแห่งนี้ มันซับซ้อนยิ่งกว่าแค่ทุ่นระเบิดที่มองไม่เห็น เพราะในขณะเดียวกันมันยังมีสายตาที่มองไม่เห็น แต่รับรู้ได้ว่ากำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ตามรายงานของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ พวกเขาพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ นั่นก็คือมีกำลังทหารของฝ่ายกัมพูชา แอบซุ่มสังเกตการอยู่ไม่ไกลจากจุดที่จะทำการรังวัด เห็นไหมครับว่าสถานการณ์มันยกระดับขึ้นทันที จากแค่อันตรายทางกายภาพที่เกิดจากวัตถุระเบิด มันได้กลายมาเป็นความไม่ปลอดภัยที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้น เพราะมันมีมิติของความมั่นคงระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การปรากฏตัวของทหารกัมพูชาในบริเวณนั้นทำให้เกิดคำถามขึ้นมามากมาย หลายคนอาจจะถามว่าพวกเขามาทำอะไรกันแน่ แค่มาสังเกตการตามปกติ หรือมีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า แล้วการที่พวกเขามาปรากฏตัวในจังหวะเดียวกับที่จะมีการรังวัดที่ดินพอดี มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเหรอครับ ด้วยปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับ ทั้งระเบิดที่อยู่ใต้ดิน และสายตาที่จับจ้องอยู่ไกลๆทำให้เจ้าหน้าที่ของเราต้องประเมินสถานการณ์ใหม่ทั้งหมด และได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่า การจะดึงดันเดินหน้าปฏิบัติภารกิจต่อในตอนนี้ มันอาจจะไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เลยแม้แต่น้อย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยส่วนบุคคลอีกต่อไป แต่มันอาจจะลุกลามบานปลายกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวระหว่างประเทศได้นั่นเอง และเมื่อสถานการณ์มันตึงเครียดและซับซ้อนถึงขีดสุด เมื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และอธิปไตยของชาติถูกท้าทาย ก็ถึงเวลาที่พี่ใหญ่ต้องลงมาคุมเกมเองครับ กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง ได้รับทราบถึงสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ และไม่รีรอเลยแม้แต่วินาทีเดียว พวกเขาสั่งการให้จัดชุดรักษาคำถามนี้มันพาเราไปสู่ความซับซ้อนของพื้นที่ชายแดนครับ บริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบเจ็ด แห่งนี้ไม่ใช่แค่เส้นที่ขีดอยู่บนแผนที่ แต่มันคือพื้นที่ที่มีความละเอียดอ่อนสูง ในทางปฏิบัติแล้ว แนวพรมแดนในหลาย ๆ จุดยังคงเป็นประเด็นที่ทั้งสองประเทศต้องพูดคุย และหาข้อตกลงร่วมกันอยู่เสมอ มันอาจจะมีพื้นที่ทับซ้อน หรือพื้นที่ที่การตีความจากสนธิสัญญาเก่าๆยังไม่ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายหนึ่งเข้าไปทำกิจกรรมใด ๆ ก็ตาม โดยเฉพาะการรังวัด ซึ่งเป็นการยืนยันสิทธิ์ในที่ดินอย่างเป็นทางการ จึงอาจถูกมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ได้ การปรากฏตัวของทหารกัมพูชาจึงไม่ใช่แค่การมาดู แต่เป็นการแสดงตน เป็นการส่งสัญญาณแบบเงียบๆว่าเราก็อยู่ที่นี่ และเรากำลังจับตาดูอยู่ มันคือเกมแห่งการวัดใจ คือการเมืองระหว่างประเทศที่เล่นกันในระดับภาคพื้นดินเลยทีเดียว ความปลอดภัยเต็มรูปแบบ พร้อมด้วยชุดผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบ และเก็บกู้ทุ่นระเบิด เข้าสนับสนุนภารกิจในพื้นที่ทันที การเคลื่อนไหวของกองกำลังบูรพาในครั้งนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่การส่งกำลังพลเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจน คือการแสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่แท้จริง ของการรักษาอธิปไตย และการปกป้องชีวิตของประชาชน และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชายแดน การมาถึงของทหารชุดนี้ มันคือการยืนยันอย่างเป็นทางการว่า สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และที่จับจ้องอยู่ในเงาไม้นั้นหนองจานนั้น มันอันตรายและจริงจัง เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด และมันก็ยิ่งตอกย้ำคำถามสำคัญที่ยังคงแขวนค้างอยู่กลางอากาศ ว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อไหร่กันแน่ ที่ที่ดินแปลงนี้จะถูกรังวัดได้จริง ๆ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ทำให้การรังวัดที่ดินธรรมดารากลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่หนองจานในวันนี้ เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนเลยนะครับว่า การรังวัดที่ดินในพื้นที่ชายแดน มันไม่ใช่แค่เรื่องของหมุด แผนที่หรือโฉนด แต่มันคือเรื่องของชีวิต ความมั่นคงของชาติ และความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่ ที่ต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ทั้งจากอดีตและปัจจุบัน ปัญหาทุ่นระเบิดที่ยังคงเป็นเหมือนแผลเป็นจากสงครามที่ไม่เคยจางหาย ประกอบกับความตึงเครียดจากแนวพรมแดนที่ยังคงละเอียดอ่อน นี่คือความจริงที่เจ้าหน้าที่ของเราต้องรับมือในทุกๆวัน แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้ ลองคอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย ไว้ด้วยสวัสดีครับ และนี่ไม่ใช่แค่การส่งทหารราบเข้าไปยืนคุมเชิงนะครับ แต่หัวใจสำคัญของปฏิบัติการนี้ คือชุดปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิด หรือ อี โอ ดี เหล่าผู้กล้าที่ทำงานอยู่บนเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความเป็นกับความตาย ลองนึกภาพตามนะครับ ชายในชุดป้องกันหนาทึบที่เรียกว่าบอมสูทซึ่งหนักอึ้งและร้อนระอุกำลังก้าวเดินอย่างช้าๆ ทีละคืบทีละคืบ ในมือของเขาคือเครื่องตรวจจับโลหะ ทุกสัญญาณเสียงบีบที่ดังขึ้น อาจหมายถึงเศษเหล็กธรรมดา หรืออาจจะเป็นกลไกจุดระเบิดที่รอเวลามานานกว่า สี่สิบ ปี มันคืองานที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูงสุด ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวหมายถึงชีวิต พวกเขาไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูที่เป็นมนุษย์ แต่กำลังต่อสู้กับอดีตที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน ภารกิจของพวกเขาคือการเปลี่ยนทุ่งสังหารให้กลับมาเป็นผืนดินที่ปลอดภัยอีกครั้ง เพื่อให้ภารกิจรังวัดที่ดินของเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ซึ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด สามารถเดินหน้าต่อไปได้